จุดเริ่มต้นใหม่ของประเทศไทยที่ไม่มีวันเหมือนเดิม
วันนี้คุณทิมก็ยังใส่นาฬิการุ่นนี้นะคะ ในวันหาเสียงรอบสุดท้ายด้วย ได้ Apple Watch Series 8 มาเรียบร้อยค่ะ เดี๋ยววันนี้นะคะ เราจะมาประกอบร่างให้ทุกคนดูกันนะ รอบก่อนที่รีวิวไม่ได้แกะข้างในให้ดูนะคะ แต่ว่าวันนี้แกะให้ดูแล้วนะ ข้างในหรูหรามาก ขั้นตอนการขันน็อตนะคะ จะเป็นขั้นตอนที่ทุกคนสามารถทำได้ง่ายที่บ้านเลยค่ะ ในกล่องนะคะเขาก็จะมีซิลิโคนแถมมาให้เรา 2 แบบนะคะ ก็ต้องดูว่าตัว Apple Watch ของเราเป็นรุ่นไหน ดีจังเนาะมีซิลิโคนมาให้นะคะ นาฬิกาก็จะไม่เป็นรอย ส่วนขั้นตอนนี้บอกเลยว่าหัวร้อนนิดนึงนะคะ เพราะว่ารูก็เล็กนะคะน็อตก็เล็ก ถ้าใครมีคีมก็คือจะดีมากๆ ประกอบร่างเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็ต้องไปให้ร้านตัดสายนิดนึง สายที่มาจะยาวมากเลยค่ะทุกคน <laughs> ได้เวลาลองใส่ให้ทุกคนดูแล้วนะคะ ก็นาฬิกาวันนี้ก็เก็บไว้ก่อนเก็บใส่ในถุงนะคะ เราจะลองใส่ของใหม่กันดู จริงๆก็มีความตื่นเต้นนิดนึงนะ พอใส่เราก็กลัวว่าจะใหญ่แต่จริงๆแล้วทุกคนกำลังดีมากๆเลยค่ะ ไม่ใหญ่มากออกแนวแบบลุคสปอร์ตอ่ะนี่ให้ดูภาพรวมนะคะ ว่าแบบถ้าอยู่กับพอดีตัวเราแล้วจะเป็นยังไงคะ